ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณระเบียงคตใช่ไหมคะอาจารย์ที่เมื่อกี้อาจารย์ได้เกริ่นไว้แล้วว่าจะเป็นภาพวาดของวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนค่ะขออนุญาตขอความรู้อาจารย์ค่ะว่ามีภาพไหน
ครับครับ ครับ
อธิบายเรื่องอะไรไว้ค่ะ
เอาว่าเอาอย่างนี้ก่อนนะครับว่าขุนช้างขุนแผนเนี่ยมันเป็นวรรณคดี ร้อยกองที่ว่า ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับคือได้รับรางวัลนะได้รับรางวัลสมัยครั้งที่6นะครับ
ค่ะ
จากวรรณคดีสโมสรอันนี้ทั้งหมดเนี่ยที่วัดป่าเลไลเนี่ยโดยปกติเนี่ยสมัยเจ้าคุณหรือเจ้าคุณฉลองเนี่ยนะครับท่านก็จะวาด
ค่ะ
คิดอยู่ในใจว่าเจ้าระเบียงคตเนี่ยควรจะวาดเรื่องอะไรดีตอนแรกก็จะวาดพุทธประวัติแต่นี้เห็นว่าพุทธประวัติมีอยู่แล้วก็เลยคิดวาดวรรณคดีเจ้าขุนแผนขึ้นมานะครับโดยวาดเนี่ยเริ่มต้นวาดปีพ.ศ. 2539 นะครับแล้วก็เสร็จ
30 ปีแล้ว
ในปีพ.ศ. 2542 ใช้เวลา3 ปีกว่าซึ่งท่านไม่ทันได้อยู่นะท่านก็เสียไปก่อนแล้วก็มาเสร็จในสมัยของเจ้าคุณทวีปนะครับภาพทั้งหมดเนี่ยวรรณคดีเจ้าขุนแผนเนี่ยผมจะบอกให้ก่อนว่าเป็นวรรณคดีที่นักวิชาการต่างประเทศที่บอกว่ามีความสำคัญขนาดว่าต่อให้วรรณคดีในประเทศไทยเนี่ยถูกเผาทิ้งไปหมดเนี่ยนะครับเหลือเพียงเล่มเดียวขุนช้างขุนแผนเนี่ยเขาก็สามารถจะศึกษาประเพณีวัฒนธรรมของคนไทยได้เพราะมีเรื่องแต่ขุนแผนติดคุกไปถึงกษัตริย์
ค่ะ
คือปกติเรื่องจะเป็นเรื่องของกษัตริย์นะฮะเรื่องราชวงศ์ตอนนี้เป็นเรื่องของชาวบ้านของกษัตริย์เลยแล้วภาพที่เห็นเนี่ยนะครับภาพแรกที่เห็นเนี่ยที่คนที่มาสุพรรณเนี่ยจะต้องมาถ่ายกับภาพนี้ ภาพนี้ก็คือภาพ ขุนศรีวิชัยพาขุนช้างถวายตัว กับพระพันวษานะฮะพระพันวษาเพราะฉะนั้นคนที่มาเที่ยวเนี่ยก็เหมือนกับมาถวายตัวนะมาเข้ามาเมืองขุนแผนละพระพันวษาท่านเป็นกษัตริย์สมาในเรื่องนะฮะเป็นกษัตริย์ละก็ตอนนี้บางคนก็ถามว่าเอ๊ะทำไมขุนศรีวิชัยเนี่ยถึงพา ขุนช้างมาแล้วขุนไกรไม่ได้พาขุนแผนมาหรือ แต่เนื่องจากว่าตรงนี้ก็คือว่าการรับราชการสมัยก่อนเนี่ยมีทั้งฝ่ายในและฝ่ายนอกนะครับขุนไกรเนี่ย ขุนศรีวิชัยเนี่ยในกองช้างเนี่ยเป็นราชการฝ่ายใน เป็นราชการฝ่ายในถ้ามีลูกเนี่ยนะครับต้องไปรายงานกับพระเจ้าแผ่นดิน
ค่ะ
ว่ามีลูกแล้วนะแล้วเมื่อโตขึ้นก็ไปรับราชการ
ค่ะ
แต่ส่วนขุนไกรนะฮะซึ่งเป็นพ่อของขุนแผนเนี่ยเป็นข้าราชการฝ่ายนอกเรียกกองอัฐมาศอยู่ในกองอาสาหกเหล่าซึ่งไม่ต้องรายงานตัว
ค่ะ
นะอันนี้ก็คือเหตุผลว่าทำไมต้องมีภาพนี้ ใช่ไหมครับแล้วภาพนี้จะเห็นว่าวิจิตรพิสดารมากเลยนะครับภาพทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด60
ค่ะ
ภาพเนี่ยวาดโดยท่านอาจารย์เมืองศรีจันฉาย นะซึ่งเป็นคนสองพี่น้องนะฮะแล้วก็ที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่ปูนนะครับเป็นผ้าใบนะฮะเป็นผ้าใบที่มีอายุประมาณ300 ปีนะครับ แล้วรายละเอียดนี่นะครับที่เห็นรายละเอียดยิบเนี่ยคือพู่กันเนี่ยใช้ขนจามรีนะ ใช้ขนจามรีวาดส่วนลายทองเนี่ยก็ท่านก็ประยุกต์มาจาก ภาพยนตร์ของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลนะสุริโยไทยเอามาใส่เข้าด้วยกัน
อันนั้นเป็นวรรณคดี เป็นเรื่องวรรณคดีอันนั้นโอ้โหอ่านอยู่เกือบ2 ปีนะ อ่านเสภาแล้วก็จัดตอนแล้วก็หาข้อมูล แต่ละตอนก็มาสเก็ต ว่าอาจจะสมมติตอนแรกเลยพูดถึง รวมๆของเมืองสุพรรณ มีบ้านเศรษฐีคนหนึ่งคือบ้านคุณศรีวิชัยพ่อของขุนช้าง นั่นแหละก็ต้องไปค้นว่า เขาอยู่ท่าสิบเบี้ยท่าสิบเบี้ยอยู่ตรงไหนอยู่ใกล้ๆไร่ฝ้ายของนางพิมพ์ อยู่ตรงบนรั้วใหญ่ก็ต้องไปค้นก็ไปหาว่าเส้นแม่น้ำสุพรรณมันอยู่ไหนแล้วบ้าน มันมีบ้านเรือนไทยหลังใหญ่ ทีนี้เราจะใส่ไปในเรือนไทยอ่ะ ข้างบนบ้านในยุคนั้นเขา มีเครื่องใช้ไม้สอยอะไรมั่งใต้ถุนบ้านชอบเก็บเครื่องพวกทำไร่ทำนา เราก็ต้องไปค้นดีว่าเครื่องทำนาในยุคนั้นมันมีอะไรบ้าง มีเครื่องโม่โบราณ
อืม
มี ครกกระเดื่องมีเกวียน หน้าบ้านอ่ะริมแม่น้ำจอดเรือ นี่ไปค้นว่าเรือสมัยอยุธยามันเป็นเรือแบบไหน เรือหมูเรือมาดเรือแปะเรือป๊าบ เรือโบราณทั้งหมดน่ะ ก็ไปค้นไปหาที่ถ่ายทำพิพิธภัณฑ์เรือ เนี่ยข้อมูลพวกนี้เราใช้เวลาอยู่เกือบ2 ปีนะกว่าจะมาเป็นภาพ
อืม
แต่ละฉากแต่ละฉาก ในบทเสภาก็จะพูดรายละเอียดบาง บุคลิกตัวละครบางตัวเนี่ยจะพูดเลยนะ ลักษณะขุนช้างเป็นยังไงมั่งหัวล้านแบบล้านทรงไหน ผิวเป็นยังไงมีผิวดำไหมเป็นขี้ทู่ตุดถังเป็นอะไรเงี้ยเขาจะบอกหมด แล้วเราสังเกต
อืม
อย่างฉาก ที่ตอนกลางคืนที่ ขุนแผนสะกดให้ทุกคนหลับ
อืม
เพื่อที่จะเข้าไปหานางพิมพ์แล้วย่องขึ้นบ้านขุนช้าง เขาจะบรรยายเลยว่าผ่านอะไรมั่ง ก้าวเข้าไปเนี่ยผ่าน สิ่งที่ต้นไม้นานาชนิดเลยนี่เรารู้แล้ว ขุนช้างชอบเล่นต้นไม้
อืม
ขุนช้างชอบเล่นชวนชมขุนช้างชอบเล่นเขาจะบรรยายหมดเลยว่าขุนช้างใหญ่มากสวยมาก เนี่ยเราก็ต้องสังเกตตรงนี้เวลาเขียนก็มันก็จะต้องมีกระถางชวนชม
จะต้องมีภาพตรงนี้เข้าไปประกอบในฉาก
นั่นแหละ ชอบเลี้ยงนก มีนกขุนทอง มีกรงนกขุนทองมีอะไรเงี้ย
อืม
เนี่ยในนั้นเขาจะบรรยายเราก็ต้องเอาตรงนั้นนะมาประมวลให้เป็นภาพให้ได้
นะฮะตอนนี้ก่อนที่เราจะพูดถึงต่อไปเนี่ยก็มีคนถามว่าขุนช้างขุนแผนเนี่ยมันเรื่องจริงไหม
ค่ะ
นะฮะก็ทางท่านวิทยากร น้องๆจากจิตอาสาก็คงอยากจะรู้ซึ่งเป็นคำถามอมตะ
ค่ะ
ตอนนี้ผมจะไม่ตอบเองนะกรมพยานพรหมบอกว่า ขุนช้างขุนแผนเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงแต่ว่าจริงเฉพาะ ขุนแผนเนี่ยชอบกับนางพิมมาและขุนช้างเนี่ยแอบชอบตอนนี้ขุนแผนไปราชการติดทัพกลับมา
ค่ะ
ขุนช้างก็จัดการนางพิมพ์ซะแล้วคือจบแค่นี้
ค่ะ
นี่คือเรื่องจริงจบแค่นี้ส่วนเรื่องแต่งเนี่ย สามารถที่จะประเมินได้ท่านบอกว่าเรื่องแต่งก็คือ จากตอนนี้ไปเนี่ยก็คือเรื่องแต่งเพราะว่ารัชกาลที่สองเนี่ย ท่านให้สุนทรภู่นะครับแต่งเรื่องกำเนิดไพรงาม เพราะฉะนั้นกำเนิดไพรงามเนี่ยแต่งในสมัยรัตนโกสินทร์ก็เลยกลายเป็นเรื่องต่อเราเลยจับจุดได้ว่าอ๋อเรื่องจริงมีอยู่แค่นั้นเอง
ค่ะ
เพราะถ้าไม่มีกำเนิดไพรงามนะครับมันจะมีเรื่องต่อไปไม่ได้ใช่ไหมเพราะนั้นก็เลยจับจุดได้ว่าอ๋อมันเป็นเรื่องแต่งแล้วก็กำเนิดไพรงามเนี่ยเป็นกลอนที่ดีที่สุดของสุนทรภู่เลยนะ
ค่ะ
อันนี้ครับนี่คือ
ก็จะมีพายแก้วแล้วก็มีพายงาม
ใช่แล้วก็มีเป็นภาคมาภาคแรกก็เป็นขุนไกรใช่ไหมขุนไกรภาคที่สองก็เป็นขุนแผนภาคที่สามก็เป็นไพรงามจะมีสามภาคเนื้อเรื่องคล้ายๆกันอันนี้
นอกจากเป็นวรรณคดียังรู้ประวัติศาสตร์ประเทศชาติเราอีกว่าบทละครมาตั้งแต่ยุคไหนสมัยไหนนะคะแล้วใครเป็นคนแต่ง
ใช่มัน อันนี้ก็สำคัญนะฮะไอตอนขุนไกรถูกประหารชีวิตเนี่ยจะมีความสำคัญมากเลยเพราะเหมือนกับต้นเรื่องคือหักมุม
ค่ะ
ขุนไกรนี่ก็ถือว่าเป็นข้าราชการชั้นสูงมีชื่อเสียงอยู่ในสุพรรณบุรีใช่ไหมฮะ <coughs> แล้วก็มีอำนาจมากคอยดูแลป่าต้นนะป่าต้นคือป่าที่ เป็นของพระราชาสัตว์ในป่าต้นเนี่ยจะแตะต้องไม่ได้ นะแตะต้องไม่ได้นะครับป่าต้นเนี่ยในสุพรรณเนี่ยมีหลายที่มีอู่ทองมีด่านช้าง
ค่ะ
สาเหตุที่มีป่าต้นเพราะว่าไอ้ช้างม้าวัวควายเนี่ยไอ้ช้างศึกม้าศึกเนี่ยมันจะต้องชินกับ นะชินกับสนามรบไม่ใช่พม่ามาแล้วคุณไปเอาต้อนเอาช้างที่ไหนมาก็ไม่รู้
ค่ะ
เขาต้องเอาช้างจริงม้าจริงเนี่ยมาฝึกนะฮะมาฝึกที่สนามเนี่ย
ก็คือเหมือนว่าเอามาเลี้ยง
ใช่
ในสภาวะธรรมชาติ
ใช่ใช่ใช่เวลามีศึกปั๊บเขาจะคล่องไม่หลงทางใช่ไหมครับทีนี้ปรากฏว่า พระพรษาเนี่ย ให้ต้อนควายมาควายนี่ใช่เขางอนนะฮะปรากฏว่า
ค่ะ
ต้อนไม่อยู่นะครับขุนไกรเนี่ยต้อนไม่อยู่คือเชื่อใจลูกน้องมากเกินไปนะก็เลยควายเนี่ยเลยถูกแทงไปตายประมาณ200ปลาย
อืม
และควายเนี่ยคือทรัพยากรสำคัญที่สุดของเหมือนกับรถแทรกเตอร์
ค่ะ
เหมือนรถแทรกเตอร์คือถ้าคุณมีควายมากคุณทำงานทำนาได้มากคุณจะได้ข้าวของมากและควายเนี่ยลากลงลากเรือหมดเลยเพราะฉะนั้นเมื่อถูกควายเนี่ยช้างป่าต้นเนี่ยนะครับควายป่าต้นนี่คือควายป่าต้นนะควายที่อยู่ในป่าต้นเนี่ยทำอะไรไม่ได้นะขุนแผนก็เลยขุนไกรก็เลยถูกประหารชีวิตตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ถูกประหารชีวิตปั๊บนี่สมัยก่อนเขาเรียกฟันคอริบเรือน
อ่า
ถ้าเมียไม่หนีเนี่ยเมียถูกจับเข้าไปด้วย
ต้องโดนด้วย
แล้วก็ตายนี่นะฮะฟันคอนี่เลือดนี่ไม่ให้ตกถึงพื้นเลยใช้ใบตองรองเลือดใบตานี
ค่ะ
เพราะถือว่าเป็นคนที่ทำผิด
ค่ะ
นะฟันคอริบเรือนเลยนี่ก็ไอ้ตรงเนี้ยเป็นจุดพลิกผันทำให้เกิดเรื่องของช้างขุนแผนที่สยบ นี่คือภาคแรกนะครับไม่สนุกคือภาคแรกคือขุนไกรตาย
ค่ะ
ขุนไกรตายจะปั๊บตอนนี้คนก็ภาคต่อไปเนี่ยคนก็เริ่มสงสัยอยากติดตามว่าเอ๊ะแล้วพายแก้วจะทำยังไงพ่อถูกฆ่าแล้วแม่ต้องพาหนีไปนะฮะพาหนีไปเมืองกาญนะครับ เพราะว่าเพื่อนพ่อมาบอกว่าคุณจะถูกยึดเรือนแล้วนะ
ก็คือ จะถูกประหารด้วย
อันนี้คือเป็นตัวจุดเริ่มต้นนะครับของเรื่องภาคแรกนะขุนไก่
ค่ะ
จะมาภาพนี้เลยคือเป็นภาพนะ นางพิมพ์เปื้องผ้าสบายบูชากันเทศสาเหตุที่เรามาภาพนี้เพราะว่าภาพนี้เป็นเรื่องความรัก
ค่ะ
จุดเริ่มต้น จริงๆขุนแผนพายแก้วขุนช้างนางพิมพ์เนี่ยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กนะฮะเล่นมาด้วยกัน แล้วก็เพียงแต่ว่าเมื่อถูกตอน7 ขวบนะขุนแผนหรือพายแก้วเนี่ย ต้องหนีไปอยู่เมืองกาญนะฮะตอนนี้หนีไปอยู่เมืองกาญปั๊บแม่ก็ ไปตั้งตัวใหม่ ตอนนี้ความเป็นข้าราชการสมัยก่อนเนี่ยข้าราชการเนี่ยสืบทอดในสายเลือดไม่ได้สอบใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้เวลาอายุมากเขาก็อยากจะบวชนะเมื่อ13อายุ13ก็บวชที่กาญจนบุรีครับบวชกับสมภารบุญวัดส้มใหญ่ตอนนี้ปรากฏว่าเรื่องขุนช้างขุนแผนเนี่ยคาถาอาคมเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น3ตอนนะ
อืม
อันนี้คือการศึกษาตอนแรก ของพายแก้วเนี่ยไปศึกษากับสมภารบุญปรากฏว่าศึกษาแล้วสมภารบุญเนี่ยหมดวิชาคือสอนได้แค่คงกระพันชาตรีแปลงกงแปลงกายสอนไม่ได้เลี้ยงผีสอนไม่ได้ใช่ไหมตอนนี้ขุนแผนก็เลยพายแก้วบอกอยากจะให้เก่งกว่านี้
อืม
ตอนนี้ปรากฏว่า นางทองประศรีเนี่ยก็รู้จักสมภารบุญนี่ก็เป็นเพื่อนกับพ่อ สมภารคงวัดแคก็เพื่อนกับพ่อ
อืม
ก็เลยส่งพายแก้วมาเรียนกับสมภารมี
ค่ะ
ที่วัดป่าและตอนนี้คือเป็นตอนสำคัญก็คือปรากฏว่าการเทศสมัยก่อนเนี่ยเป็นงานใหญ่นะฮะจะเทศ13การเป็นงานใหญ่แล้วก็มันจะมีเคล็ดในการเทศนั่นเหมือนกันว่าการที่ดีที่สุดได้บุญที่สุดคือการมัดสี
อ
เพราะจะพูดถึงพระเวสสันดรเนี่ยเขาเรียกว่าเสียสละลูกเห็น
ื ม
ค่ะ
ไหมครับการเนี้ยนอกจากจะได้บุญมากที่สุดในการที่เขาถือกันนะก็ยังมีลูกเล่นได้มาก
ค่ะ
นะสังเกตว่าจะมีลูกเล่นเยอะทั้งหมดมี13การเนี่ยสมัยก่อนเขาจะแบ่งนะครับว่าการไหนสำคัญ
ค่ะ
พระที่ยังไม่เก่งเนี่ยก็จะต้องเทศตอนกลางวันเนี่ย ตอนเช้าๆตอนอะไรเนี่ยคนยังไม่ทันมาเนี่ยก็เทศกันธรรมดาไปแต่ถ้าการดึกๆเนี่ยต้องใช้พระเก่าๆเทศให้ตลกทะลึ่งให้มันหายง่วงแต่การมัทรีเนี่ยต้องใช้เสียงที่เพราะที่สุดนะเขาเลยให้สมภารมีเนี่ยเป็นคน
ค่ะ อืม
เป็นผู้เทศแล้วเจ้าภาพก็คือ นางศรีประจันหรือว่า
อืม
นางวันทองนั่นเองนะครับเป็นเจ้าภาพแต่ปรากฏว่าถึงวันนั้นน่ะถึงวันที่เทศเนี่ยสมภารมีนี่ป่วยนะครับ
ค่ะ
ถึงป่วยปั๊บก็เลยให้เณรแก้วมาเทศ
ค่ะ
ซึ่งในตำราเสภาเจ้าแผนว่าเสียงของเณรแก้วเนี่ย เสียงเสน่ห์ดังเรไร
โอ
ก็แสดงว่าเป็นเสียงเพ้ราะมากฟังแล้วเพราะมากแล้วก็ก่อนที่จะเทศเนี่ยก็มีคาถาใช้ด้วยพายแก้วใช้คาถากรณียเมธ
อ่า
เป็นคาถาในการพูดงั้นพวกเราถ้าอยากจะให้เพราะอยากให้คนหลงไหลก็ต้องใช้คาถากรณียเมธด้วยนะ
อาจารย์มีเลยไหมคะ
อันนี้ อันนี้ก็คือเป็นภาพแรกกรณียเมตไตรฮะ
คาถาอะไรนะคะอาจารย์
อ๋อ
กรณียเมตตา อันนี้ก็คือเป็นภาพที่เทศแล้ว นางพิมพิลาไลยชื่อนั้นนะครับก็เลย ถวายผ้า และเป็นที่มาของขุนช้างเนี่ยถวายผ้าทับไปอีกทีหนึ่ง ครับอันนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นในการ ที่หนุ่มสาวเริ่มเรื่องกลับมาเจอกันใหม่แล้วก็เรื่องก็จะยาวต่อไป
ฉากนี้เมื่อกี้อาจารย์พูดนิดนึงว่าตรงนี้เป็นวัดป่าไหนคะ
นะครับ ตรงนี้เป็นวัดป่าเลไลเนี่ยครับ
อ๋อก็คือวัดป่าเลไลนี่อ๋อคือตรงนี้เลยคือวัดนี้เลยที่เรายืนอยู่ที่นี่เลยนะคะ
นี่ฮะตรงนี้นะฮะ ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้เลยฮะใช่ครับแล้วก็จะมีเครื่องเท้านี่ครบนะกล้วยอ้อยเป็นหลักเหมือนป่านี่คือเหมือนป่าหิมพานต์ในเรื่องมัทรีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่การมัทรีเนี่ยมีความสำคัญที่สุดครับ ส่วนหลักเดี๋ยวตัดแล้วส่วนตรงนี้ก็คือหลังจากที่เจอกันแล้ว
ค่ะ
ก็เลยมี รักชอบกัน ก็เลยมานัดเจอกันที่ไร่ฝ้าย ไร่ฝ้ายนี่เป็นจุดเริ่มต้นแห่งความรักระหว่างทั้งคู่นะครับขุนแผนพายแก้วก็ศึกจากเนนชั่วคราว ในเรื่องนั้นมีการศึกจากเนนด้วยนะ
ค่ะค่ะ
แต่ก็ตังไปให้นะครับ ศึกจากเนนชั่วคราวแล้วก็มาตรงนี้ในปัจจุบันในเรื่องนั้นก็คือสารพัดช่างที่เราอยู่เนี่ยนะครับคือไร่ฝ้ายไร่ฝ้าย
ไร่ฝ้ายอยู่ตรงสารพัดช่าง
สารพัดช่างอยู่ตรงไร่ฝ้าย
บรรหารแจ่มใสนี่ค่ะอ๋ออยู่ตรงนี้เองอ๋ออยู่ติดกับวัดนี่เองอ๋อไร่ฝ้ายนะคะ
ใช่ครับ ไร่ฝ้ายอยู่ตรงนี้เอง ใช่ครับ อันนี้ก็ข้ามไปนะ
เดี๋ยวเราต้องตามไปดูที่สารพัดช่างกันแล้วแนวต่อไป
นี่มาแต่งงาน พยายามให้มันโยงเข้าเรื่องกันนะครับมีภาพ พายแก้วแต่งงานกับนางพิมพ์ในภาพที่เห็นจะเห็นว่าการแต่งงานของคนสมัยก่อนเนี่ยต้องสร้างบ้านนะครับพายแก้วเนี่ยสร้างบ้านเรียกว่าบ้าน5 ห้อง สมัยก่อนเนี่ยคนจะต้องสร้างบ้านตามฐานะของตัวเอง
ค่ะ
ห้ามไปกู้สร้างบ้านใหญ่โตไม่ได้นะบ้านปกติก็คือมีแค่3 ห้อง
ค่ะ
นะบ้านปานกลางคือเศรษฐีปานกลางมี5 ห้อง
อ๋อ
ส่วนรวยที่สุดคือบ้าน9 ห้องของช้างเนี่ยฮะเรียกบ้าน9 ห้องเข้าวิหาร นี่คือบ้าน5 ห้องนะครับทีนี้การแต่งงานของพายแก้วเนี่ยเขาแต่งวันเสาร์เดือน12ด้วยนะครับ เราจะเห็นว่าเรือสำหรับ ขันหมากมาเนี่ยจะเรือประทุนนะครับติดประทุนหลังคาแดงหลังคาแดงก็หมายความว่าเรือที่ใช้ติดตัวหลังคาแดงเนี่ยต้องเป็นเรือขุนนาง ถ้าไม่ใช่ขุนนางใช้ไม่ได้นะต้องเป็นเรือขุนนาง
อย่าง ฉาก ขบวนขันหมากของพายแก้วที่จะแห่ ไปบ้านนางพิมพ์ ในนั้นจะบรรยายไว้เลยว่าขันหมากเอก เป็นเรือกัญญา เราเฮ้ยอะไรว่าเรือกัญญาก็ต้องไปค้นว่าเรือกัญญามันคืออะไรเพราะว่าเราจะต้องเขียนเรือขันหมากเอก ส่วนเรือที่ติดตามเป็นขบวนมันก็คือเรือที่มีวงมโหรีประโคม ก็เป็นเรือมาดขนาดใหญ่ เรือกัญญาก็คือเรือที่มันมีหลังคา หลังคาเขาเรียกหลังคากัญญาเป็นหลังคาที่ไม่ใหญ่มากไม่ใช่ประทุนนะ
อืม
เป็นหลังคาที่มีสี่เสาแล้วก็เป็น เหมือน แค่เนี้ย ข้างๆก็โล่งๆมันไม่ใช่เรือประทุนแบบหลังคาแบบเต็มรูปแบบไม่ใช่อย่างนั้น อ๋อเรือกัญญาเป็นอย่างนี้ก็ต้องไปค้นมา เนี่ยข้อมูลพวกนี้มันจะพลาดไม่ได้
ภาพนี้เป็นประเด็นเพราะว่าภาพนี้คือกำเนิดกุมารทองขุนนางบัวคลี่
อ๋อ
ซึ่งปกติแล้วในขุนช้างขุนแผนเนี่ยจะมีสองฉบับนะฉบับวัดเกาะหรือฉบับโบราณเนี่ยจะไม่มีกุมารทองกับนางบัวคลี่
ค่ะ อือหือ
นะตอนนี้กรมพระยามรงค์บอกว่าเพื่อที่จะให้ มันมีรสชาติขึ้น
ค่ะ
ก็เลยให้นางบัวคลี่เนี่ยมีลูกเป็นกุมารทอง
อืม
เพราะขุนแผนเนี่ยกำลังหาของพิเศษ3อย่างมีม้าสีหมอก
ค่ะ
ดาบฟ้าฟื้นแล้วก็กุมารทอง
ค่ะ
ตอนนี้ในเรื่องขุนแผนฉบับวัดเกาะเนี่ยฉบับเก่าเนี่ยคือไปขอกุมารทองจากผี
อืม
ผีป่าช้าก็ให้มาเลย
ค่ะ
ผมพยายามบอกว่าอย่างนี้ไม่สนุกคุณจะต้องตั้งเรื่องออกมาก็เลยเกิดกำเนิดนางบัวขี้ขึ้นมา แล้วก็ทำให้มีการฆ่านางบัวขี้แล้วออกมากุมารทองนะครับคนเลยเกลียดขุนแผนนะแต่จริงๆท่านมีความประสงค์อยากจะให้เรื่องมันสนุก
อืม ค่ะ ค่ะอ่าใช่
อ๋อ
อืม
เรื่องมันสนุกเข้มข้นแล้วคนก็เนี่ยฮะเอาอันนี้เอาเหรียญไปติดที่ตุ๊กแกะแล้วก็มาติดอยู่เรื่อย กลัวกุมารทองออกมา
อ๋อ
อันนั้นไม่เกี่ยวอะไรกับกุมารทอง
ไม่เกี่ยว
ไม่ไม่
ไม่เกี่ยวนะคะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้มีความเชื่อแต่ว่าแกะก็มาอีกนะเขากลัวกุมารทองออกมาเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องแต่งขุนแผนไม่ได้โหดร้าย
เกี่ยวกับภาพวาดใช่ไหมคะ อ่าอ่าอ่า
ต้องไปโทษกรมพระยานรงค์อยากจะให้เรื่องมันสนุกก็เลยเอาบัวขี้ขึ้นมาแล้วก็ทำให้ผ่าท้องมีอะไรต่ออะไรมีตัวละครทำให้มีตัวละครเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งตัว
อ่า
เพื่อที่จะมีกุมารทองนั่นเอง
อ๋อตามฉบับเดิมไปขอมาเลย
อืม
ไปขอมาเลยไม่สนุก
นี่คือกุศโลบายของ
ไปขอกุมารทองมาจากที่อื่น
ไปขอแล้วไม่สนุก
ไม่ใช่ลูกตัวเองเพิ่มเติม
ใช่ใช่ อันนี้ข้ามไม่ได้มา ก่อนที่จะมาถึงตรงนี้เนี่ยนางพิมพิลาไลยเนี่ยเจ็บป่วยนะครับเจ็บป่วย นี่ที่ว่ารักษาก็ไม่หายนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไปหาผัวตาจูผัวจูก็อยู่วัดป่าเนี่ย เปลี่ยนชื่อใหม่จากพิมพิลาไลเป็นวันทอง
อ๋อ
ก็แสดงว่าการเปลี่ยนชื่อในประเทศไทยเนี่ยมีมานานแล้วไม่ต่ำกว่าสมัยรัชกาลที่2นะถ้าใครอยากจะเปลี่ยนชื่อก็ไม่แปลกนะฮะ หลังจากที่เปลี่ยนชื่อมาแล้วเนี่ยจากพิมพิลาไลเนี่ยมาเป็นวันทอง ก็หายนะครับตอนนี้ถือว่าเป็นตอนที่ดีที่สุดในทั้งหมด43ตอน
ค่ะ
นางขุนแผนเนี่ยมีทั้งหมด43ตอนนะอันนี้ตอนที่19ขุนแผนพานางวันทองหนีเนี่ยเป็นตอนสำคัญที่สุดเพราะว่าขุนแผนเนี่ยหลังจากที่ไปศึกสงครามมาก็ได้ยศเป็นขุนแผนสถาน
ค่ะ
นะครับได้เรือ ได้เรือยาว9 วาเรือตรวจการนะครับได้ไพร่500 คน ส่วนนางพิมพ์เนี่ยก็ไปอยู่กับนางวันทองก็ไปอยู่กับขุนช้าง
ค่ะ
นะฮะจากนี้กลับมาแล้วก็คิดถึงนะก็เป็นรักแรกตอนนี้เป็นตอนสำคัญที่สุดและนิยมเล่นมากที่สุดในราชวัง ก็เล่นในตอนเดียวเลยเพราะว่าขุนแผนกับนางพิมพ์เนี่ยตั้งใจจะไปอยู่ในป่ากันสองคน
ค่ะ
อืม
ด้วยความรักเนี่ยจะไม่สนใจในโลกเราแล้วจะไปอยู่ในป่าตอนก็ออกพานางวันทองหนีนะครับ หนีไปตรงไหนครับทางออกนางวันทองเนี่ยคือประตูตาจอมปัจจุบันอยู่ที่ตรงคูเมือง อาชาสีหมอก
อื
อ๋อ
ตรงนั้นนะครับออกผ่านเพราะหน้าบ้านนางบ้านแม่ขุนช้างเนี่ยอยู่ตรงบ้านขุนช้างก็คือปัจจุบันนี้คือ โรงซีอิ๊วกวางทอง
อ๋อ
ในบ้านขุนช้างอยู่นั่นนะ ขับตรงนั้นมาไปเอามาแล้วก็ออกจากประตูตาจอมคือทางสีหมอกอะไรสีหมอกนะ
อ่า
แล้วทะลุไปไผ่แปลกแม่ทะลุไปตะลุ่มออกบ้านพับสองพี่น้องแล้วไปอู่ทองไปขึ้นเขาพระที่หลวงพ่อเพิ่งเสียเนี่ย
อ่า ใช่
อ๋อ
นี่ปรากฏว่าไปอยู่ในป่าเนี่ย ขุนแผนเนี่ยเรียนจบมาทุกอย่างนะครับแต่ไม่มีวิชาหมอตำแย นี่คือความเก่งของคนแต่งนะ
เออ ค่ะ
ไม่มีวิชาหมอตำแยก็สงสารเมียสงสารนางวันทอง ผายผอมไม่มียาบำรุงนะกินแต่เผือกน้ำมันนะครับเพราะว่าอยากจะกินก็เลยตัดสินใจแล้ว
ค่ะ
<coughs> ในวรรณคดีเนี่ยซาบซึ้งมากนะครับขุนแผนเนี่ยร้องไห้ ก็เลยมามอบตัวกับพญาสุโขทัยนะครับพญาพิจิตรเพื่อจะมามอบตัวเพื่อที่จะให้ลูกในท้องเนี่ยอุดมสมบูรณ์คลอดออกมาได้แข็งแรงตอนนี้โหหักมุมที่สุดเลยนะครับตอนนี้ถึงเป็นตอนที่ประทับใจที่สุดมีการด่าทอต่อว่ามีทั้งความสุขนะครับที่เราเห็นท่าต้นไทรตัวนี้ก็คือปัจจุบันก็คือน้ำตกผู้ม่วงที่อู่ทอง
ค่ะ
ยังมีลานต้นไทรอยู่นะครับแล้วเขาเขียนเลยว่าเนี่ยขุนแผนอยู่ตรงนั้น ส่วนที่ตรงวัดเขาพระปัจจุบันเนี่ยคือขุนแผนเป็นนอนพัก ไปพักแล้วก็ยังมีรูปอยู่นะและนี่คือท่าต้นไทรเนี่ยปัจจุบันก็มีน้ำแล้วนะมีน้ำเรียบร้อยคือเนี่ยต้นไทรเนี่ยนะฮะปัจจุบันยังมีอยู่ที่จริงนะครับ ต่อไปนะภาพสุดท้ายเลยเอาตรงประหารเลยนะตรงประหารเลย ประหารนางทอง อันนี้ไม่ใช่เลย เอา อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆนะถ้ามาก็จะรู้ประวัติศาสตร์แล้วก็มันเป็นเรื่องคาถาอาคมก็หมายถึงว่ามันไม่ใช่เรื่องไร้สาระหรอกแต่เป็นเรื่องสาระในสมัยนั้น
ก็สำหรับวันนี้เราก็ได้ความรู้นะคะ
ครับ
เยอะเลยอ่ะ
ลึกเยอะมากเลยเนาะมาแค่
บางเรื่องไม่เคยได้ยินมาก่อนแบบสุดยอดเลย
อ่า วัดป่าเลไลนี่มีอะไรให้เรานะชื่นชมเยอะมากนะ2 เทป3 เทปก็ยังไม่จบเนาะ
ไม่จบ
ไม่จบ
วัดป่าเลไลไม่จบนะคะวันนี้เราก็ต้องขอบพระคุณนะคะ
ไม่จบ
ครับ
ดร.ถนัดเป็นอย่างมาก
ค่ะ
ขอบคุณครับที่ให้เกียรติครับ
นะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับวรรณคดีขุนช้างขุนแผนในบริเวณระเบียงคตข้าง วิหารหลวงพ่อโตนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะให้มาร่วมทำบุญในโอกาสดีนะคะ160 ปีที่เราจะบูรณะหลวงพ่อโตแล้วก็เดินเลยมาอีกนิดนึงมาชมภาพนะคะเป็นภาพจิตรกรรมเรื่องขุนช้างขุนแผนนะคะแล้วหลังจากนี้เรายังมีอีกหนึ่งที่ที่อยากพาผู้ชมไปนั่นก็คือว่าถ้าเที่ยวแล้วก็ต้องมีของฝากติดไม้ติดมือกลับไปฝากคนที่บ้านด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปชมตลาดที่ขายสินค้าพื้นถิ่นของจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูง
อ่า ใช่ รอบ